วันนี้พลเอกดาพงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเป็นวันที่สอง ในโดยในช่วงเช้าองคมนตรีได้รับฟังการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยด้านกิจการนักศึกษา จากคณะผู้บริหารทั้งระดับมหาวิทยาลัย และระดับคณะ เพื่อยกระดับและพัฒนางานกิจการนักศึกษา ทั้งด้าน Hard Skill และ Soft Skill ที่มีความจำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควบคู่ไปกับความรักและความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย รวมทั้งการอำนวยความสะดวกด้านทุนการศึกษา สวัสดิการและงานธุรการต่างๆ ตลอดการเรียนในมหาวิทยาลัย โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษเกี่ยวกับการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติของมหาวิทยาลัยราชภัฏนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน โดยมีคณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวนกว่า ห้าร้อย คนเข้ารับฟัง ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้นำนักศึกษา ทั้งนายกองค์การนักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และนายกสโมสรแต่ละคณะ ในการยกระดับกิจกรรมนักศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการจัดกิจกรรมและวิธีบริหารสวัสดิการให้ตรงกับความต้องการของนักศึกษา